ผลงานคู่ได้ที่ไหนอย่างไรบ้างครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมนายนัทวันนี้อยู่ผม
ครับก็ตอนนี้ก็
ไม่ได้ช่องวันนี้กันได้ channel ครับเป็นช่อง
งานลิเกก็รอที่จะกลับ มาทำงานเหมือนเดิมก็คือ
สำรองครับ ชื่อช่องชื่อว่า
ลิเก
Jotaro ผู้กำจัด
ทวีปชัยนรงค์เทวัน
พวก บูลลี่กับพวกกำจัดผู้ปั่น
ชนะยาวนิดนึงนะครับก็รวมชื่อคุณพ่อคุณแม่ชื่อ
ซึ่งผมเจอพวกปั่น
ชื่อน้องด้วยอะไรเงี้ย
นะครับ ก็คือกามนิจครับ ก็ความคิดก็ธรรมดาแหละครับ บางอันก็ก๊อป
คือก็ยังทำอยู่
แต่ก็ มีส่วนที่ก๊อปนะครับ
แล้วก็เร็วๆนี้ก็อาจจะมีอาจจะ
แต่ผมอยากรู้ว่าสาเหตุทำไมถึงคนถึง dislike เขาอะครับ
ตัวมาทำเกี่ยวกับเรื่องของ
ไอ้ไอ้คิก
ต้นไม้
ไอ้ก๊อปอย่างอื่นเนี่ยผมว่าไม่ว่าหรอกครับแต่ว่าอันที่
ใช่พวกต้นไม้ต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วย
อันที่ผมว่าเขาอะโดนคนเกลียดนี่เห็นไหมผมไม่ dislike เขานะ
แค่แค่รอเวลา
นี่ไลค์ก็ไม่ได้ไลค์ ดิสก็ไม่ได้ดิส
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แต่ที่
ฝากด้วย
ประเด็นสำคัญนะครับ ของคุณกามนิจ วุฒิยาสกุล นะครับ คือประเด็นน่ะ เขาปั่นประสาทครับ ถึง เขาปั่นประสาทยังไงก็ไม่รู้ครับ ผมก็ยังโดนครับ
เราคงต้องกลับมา
เฮ้ย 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 เฮ้ย
กับบ้านหลังต่อไปฮะ
เฮ้ย จะแคงทำไมเนี่ย เออ
วันนี้นะฮะต้องลาทุกท่านไปก่อนและติดตามได้กับบ้านดีผีคุ้มนะฮะ
ดู เดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่า
หมายเลขยี่สิบสามครับทุกวันพุธเวลาสามทุ่มสี่สิบห้าวันนี้เราสามคนนั้นลาไปก่อน
ก็ ก็จะเป็นแบบว่า อืม ไงอะ
บ้านดีผีคุ้มสัปดาห์หน้าห้ามพลาดสามพิธีกรบ้านดีผีคุ้มบทบาท
จริงๆผมไม่เคยทำ ถ้าสำรองอะผมเป็นช่องอย่างนี้อะครับ
จากภาพยนตร์ผู้บ่าวไทบ้านอีสานชวนตะลุยบริครับ
ไม่เคยระบายอะไรอะไรไม่เคยด่าใครอย่างนี้ครับ แต่ว่ามันต้องแบบ
เห็นอะไรแปลกๆนิดนึงก็คือสงสัยว่า
เหมือนเป็นการระบายอะ
เต้ยมีมีรูปเคารพ
ตรงไหนนะ ช่วงไหนอะ
เช่นเอ่อพวกรูปไก่ไหม
ก็
ไก่อยู่ในบ้านไหม หมายถึงรูปปั้นหรือว่า รูปปั้นไก่รูปปั้นไก่ อ๋อเต้ยนึกออกแล้วครับ
อันนี้มีไหมวะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน
สิ่งที่
ถ้ากระแทงก็ขออภัยด้วยนะครับ
และก็เบื่อพวกสามเก
คุณเต้ยอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลย
เป็นพี่
บ้านตัวเองอะมีผี
อืม
มีตนหนึ่ง นี่
และสิ่งที่น่าขนลุกนั้นคืออะไรห้ามพลาดพุธหน้าครับ
นี้ไม่มีครับ ไม่มีครับ แต่มันก็ต้องกระแทงอ่ะ เออ ข้อเสีย ข้อเสียครับ ข้อเสียคือมันต้องกระแทง ถ้าดูไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ แบบไงอะ คือวันนี้ผมก็จะมา แอบ นี่คือช่องสำรองผมนะ คือการสงสัตว์นี้
ข่าวใหม่ต้นชั่วโมงในช่วงนี้ครับไปดูกรณีที่มี
เอ๊ะ
สาวประเภทสองชื่อว่านายธนสิทธิ์หรือว่าโอ๊ตวัยสามสิบแปดปีซึ่งได้ปลอมเฟซบุ๊กเป็นหญิงสาวหน้าตาดีไปหลอกลวงเหยื่อตามโซเชียลนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กและเยาวชนเมื่อเหยื่อหลงเชื่อนั้นก็จะบอกให้มีการส่งรูปโป๊อนาจารมาให้เธอนั้นเป็นชุดนะฮะพอบันทึกได้แล้วก็จะมีการขู่แบล็กเมย์เพื่อรีดทรัพย์ถ้าไม่ให้เนี่ยจะมีการแฉในโลกโซเชียลจนทำให้เกิดความอับอายครับ
อื ม อยู่ไหน อยู่ไหน กา มานิดอะไรอ่ะ กามานิ
พอดีหนูมีคลิปลูกชายน้านะคะ ไม่งั้นหนูจะ หนูจะส่งไปที่โรงเรียนนะคะถือว่าลูกชายน้าผิดโชว์ ไม่สนแล้วค่ะคนสิบแปดบวกโชว์คลิปโชว์
กามานิ นี่ นี่ครับ
เนี้ยมันหมายความว่ายังไงกันนะ
เขาปั่นประสาทอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชม
หืม สั่งสอนลูกน้ามั้งปะไปส่งคลิปไปให้ลูกอีกแล้วนะคะให้เขาเปิดดูดูสิส่งไปให้ดูเนี่ยมันหมายความว่าไงคะ
ก็ นี่ครับ อยู่รูปว่ารักนะ
หนูไม่รู้จะแก้ไขยังไงไปถามเขาเองละกัน
มันคือการ ตอนนั้นผมไม่คิดมาก
ไม่งั้นหนูจะไม่ได้รับคำขอโทษเลยนะคะ
ผมก็ไม่ได้อะไรแต่มันคือการปั่นประสาท
ถ้าไม่หนูไม่ได้รับคำขอโทษหนูจบแน่นอนหนูบอกไปเลยถึงโรงเรียนแน่นอน
คือผมเพิ่งรู้นี่มันคือการปั่นประสาท
นัดเจอกันที่โรงเรียนได้ รูปหน้าชัดขนาดเนี้ย ไม่ได้ก๊อปไม่ได้อะไรแน่นอนหนูบอกไปเลย
นี่ช่องสำรองผมนะ
เตรียมตัวออกจากโรงเรียนได้เลยค่ะ
ช่องหลักผมก็โดนมันอีกเนี่ย ช่องหลักชื่อมันก็ได้ Channel เดี๋ยวสักครู่หนึ่งไม่ค่อยให้ดูนะครับ
เบื้องต้นตำรวจไปจับกุมได้ภายในซอยวัดแห่งหนึ่งแถวบางลำพูนะครับเจ้าตัวยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
อืม เดี๋ยวให้ดูทาง YouTube Studio เลยครับ
และเมื่อตรวจสอบประวัติก็พบว่าเคยถูกจับคดีดังกล่าวมาแล้ว เริ่มก่อเหตุตั้งแต่ปี ห้าเก้า นะครับ และถูกจับกุมคดีอื่นอีกหลายคดีครับ
คือคือเขาแบบ
ส่วนข่าวต่อไปครับไปดูกรณีที่ชาวบ้านในจังหวัดกาญจนบุรีเขาร้องเรียนมาว่ามีเจ้าของที่ดินเนี่ยถมที่ดินจนสูงมิดหลังคาของเขานะครับล่าสุดในโก้เจ้าของที่ดินดังกล่าวได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าที่ดินแปลงนี้
ไงอ่ะ เนี่ย ผมรัก คุณนะครับ นัก มึงมันตัวไหลเสีย โอ้ย อืม
ได้ลาดต่ำนะครับจากถนนเนี่ยต่ำลงไปจนถึงแปลงตัวเองก็เลยถมให้เสมอ้กันและเดิมทีเจ้าของที่เก่าก็ถมไว้สูงอยู่แล้วซึ่งถมตามระดับที่ถมเอาไว้ซึ่งไม่ได้สูงกว่าถนนแต่อย่างใดเพราะต้องการให้ระบบน้ำไหลออกถนนได้
โอ เดี๋ยวผมให้ดูช่อง ทางนั้นนะครับมา อ่า คือ ไม่อยากจะระบายแต่ก็ต้องระบายอ่ะ
พอรู้ว่าระดับมันสูง มากจนเกิดการร้องเรียนเนี่ยจึงเริ่มทำกำแพงกั้นเอาไว้ต่อมาทางนายช่างของเทศบาลลากหญ้าเข้ามาดูครับแล้วก็บอกให้ทำกำแพงอีกชั้นหนึ่งเนื่องจาก
เออ อันไหนวะ อันไหน อันไหน
เป็นการ รักษาเรื่องของความเป็นส่วนตัวของลูกบ้านเอาไว้นะครับและก็ยืนยันว่าขั้นตอนการถมดินทุกอย่างได้ขออนุญาตจากทางเทศบาลถูกต้องนะครับ
เราแข่งไม่ได้เหรอ ต้องนอนอย่างเดียว
คือที่เราซื้อที่แปลงนี้มาเนี่ย
ดูดูดู
ทีแรกมันลาดต่ำจากหน้าถนนเราลาดต่ำไปด้านหลัง
ไอเฮอรี่เขาก็ไม่เว้นครับ
แล้วเราก็ถมจากด้านหน้ามา
อืม หรือว่าต้องดูทางนี้
พอถมมาแล้วเนี่ย
ถ้าไม่มีอย่างนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ
ขวามือผมเนี่ย
อื
ซึ่งเราถมไว้สูงเราก็ถมตามระดับของฝั่งขวามือ
ม
ส่วนฝั่งซ้ายมือเนี่ยเราก็ถมระดับเดียวกัน คือเอา ไล่ไปเรื่อย เออจากถนนเข้าไป
อืม
มันไม่ได้สูงจากถนนเพราะเราต้องให้น้ำเนี่ย ระบบน้ำเนี่ยออกมาจากถนนส่วนด้านหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย ช่างที่กำลังก่อสร้างเนี่ย ก็จะมองเห็นในบ้านหมดเลยเพราะว่าบ้านมันเตี้ยแต่ฝั่งขวามือเนี่ยเขาไม่ได้เตี้ยเราขออนุญาตทางเทศบาล
นี่ก็
ทางวิศวะควบคุมโครงการหรือว่าเรียกว่ากำแพงกันดินเนี่ยเราก็ทำให้เสร็จ
ยังไงอ่ะ อืม สุขิจะรู้สึกไงผมจะรู้สึกไงกับเขาดีอะ
ข่าวต่อไปครับวันนี้ที่หมู่บ้านวังตะเคียนหมู่เจ็ดในอำเภอร่มไทรจังหวัดตากครับหน่วยชุดเคลื่อนที่เร็วเนี่ยไปพบศีรษะวัยรุ่นสองคนทราบชื่อคือนางสาวสุภาลัย
คือเขาแบบ
ห้าสิบปีและนายสาวนายวัยสิบห้าปีเป็นในพื้นที่อำเภอร่มไทรนะครับเมื่อที่จะเป็นเหตุมาถึงเนี่ยก็รู้สึกดีใจกับชีวิต
เหมือนเขาเหงาอ่ะในความคิดผมนะ ไม่ อันนี้ผมไม่ได้จะประจานอะไรเขาหรอกแต่ว่ามันรู้สึกแบบ
โดยพบว่าตำรวจนั้นอยู่ระหว่างการสัญญาเนี่ยลักลอบว่ายน้ำข้ามแดนมาจากประเทศเมียนมาครับ
ลึกกึกกืออ่ะ
เจ้าตัวเนี่ยเล่าว่าเธอกับเพื่อนเนี่ยไป
ลึกกึกกือมันถึงจุดคนนี้ช่องหลักผมครับ
อยู่พื้นที่ดังกล่าวนะเนื่องจากมีฐานะยากจนมีคนทักเข้ามาในโซเชียลว่ามีงานทำให้ให้เงินเดือนเดือนละ
เนี่ยมันนี่กันใน channel เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ
หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเธออาเพื่อนก็หลงเชื่อครับตอบตกลงไปแต่ว่าวันที่สิบห้า
อือหือก็ต้องดูแลแพงอีกนะ
ตุลาคมก็มีนายหน้าพาไปส่งฝั่งเพื่อนบ้าน
เนี่ย ผมรักคุณนะครับสวัสดีครับโอ้โห
จากนั้นก็พาไปที่บ่อนครับโดยมีชาวจีนเป็นคนคุมบ่อนและจับให้สัญญาทำงานทันทีเป็นสัญญาเยี่ยงทาสครับคือทำงานฟรีหลายเดือนไม่มีเงินเดือนตามที่ตกลงกันไว้
คือ คือคือคือ คืออะไรอ่ะ คือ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  คือผมผมไม่ใช่เกย์อะ
รวมถึงนอนพักโรงแรมแบบแคบๆการรับประทานอาหารนั้นก็ตามมีตามเกิดครับและต้องทำงานเป็นแอดมินของบ่อนไม่ต่ำกว่า
นี่น้องผมไม่เกี่ยว
สิบสอง ชั่วโมงต่อวันทนไม่ไหวก็เลยลักลอบหนีข้ามชายแดนมาครับ
อืม อืม ทีนี้ผมก็จะไม่พูดอะไรอย่างครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวใหม่ต้นชั่วโมงประจำวัน